สวัสดีครับ วันนี้เราก็มีข่าวสารมาอัปเดตกันอีกเช่นเคยนะครับ เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพจ German Embassy Bangkok ได้โพสต์ข้อความระบุว่า แขกคนสำคัญณทำเนียบเอกอัครราชทูตเยอรมนีวันนี้ เอกอัครราชทูตเยอรมนี ดรแอนเดรเชล ได้ให้การต้อนรับหัวหน้าพรรคก้าวไกล คุณชัยธวัฒน์ตุลาธนผู้เพิ่งได้รับการโปรดเกล้า แต่งตั้งให้เป็นผู้นำฝ่ายค้านคนใหม่ และคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล เพื่อทำความรู้จักและแลกเปลี่ยนในประเด็นต่างๆ ดังเช่นกระบวนการประชาธิปไตยในประเทศไทย การเจรจาข้อตกลงการค้าเสรีระหว่างสหภาพยุโรปและประเทศไทย และความเป็นไปได้ของการออกกฎหมายนิรโทษกรรม ขอบคุณทั้งสองท่านสำหรับการมาเยือนในครั้งนี้ เรียกได้ว่าก็เป็นงานคู่กับคุณพิธาหลังคุณชัยธวัฒน์ได้รับการแต่งตั้ง เป็นผู้นำฝ่ายค้าน งานนี้ก็ได้รับคำชื่นชมจากชาวโซเชียลเป็นจำนวนมาก อาทิเช่น ว้าวพ่อพ่อของพวกเรา ประชาธิปไตยเต็มใบของไทยต้องมีสักวัน รักพ่อส้ม คุณพิธากับคุณชัยธวัฒน์ดูสง่างามเท่สุดๆไปเลยวันนี้ นายกในดวงใจของเราหล่อมาก เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สำหรับเรื่องราวที่เรานำมาฝากกันในวันนี้ หากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับ ขอบคุณครับ